เจ็ดวิธีคิดของคนฉลาดที่จะทำให้คุณไม่แพ้ใคร คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนฉลาดไม่จำเป็นต้องรวยที่สุด ไม่ต้องเก่งที่สุด แต่เขากลับไม่ค่อยแพ้ใคร และนี่คือ เจ็ด วิธีคิดของพวกเขา หนึ่ง. มองปัญหาเป็นบทเรียน เขาไม่หนีปัญหา แต่ใช้มันเป็นครู ทุกอุปสรรคคือการฝึกฝน สอง. เลือกเรียนรู้มากกว่าถูกเสมอ พวกเขาไม่ยึดติดว่าต้องชนะตลอด แต่เลือกเรียนรู้แม้จากความผิดพลาด สาม. คิดเชื่อมโยง เขาโยงเรื่องเล็กไปสู่เรื่องใหญ่ นี่คือเหตุผลที่เขามีไอเดียไม่สิ้นสุด สี่. แข่งกับตัวเอง เขาไม่เสียเวลากับการเปรียบเทียบ แต่ชนะตัวเองในทุกวัน ห้า. เขาฟังมากกว่าพูด เพราะการฟังทำให้เข้าใจคนอื่นได้ลึกจริงๆ หก. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเสี่ยง ไม่ใช่เสี่ยงแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เสี่ยงอย่างมีแผนและคุ้มค่า เจ็ด. มองไกลไม่ยึดติดอยู่แค่วันนี้ เขาคิดถึงคุณค่าระยะยาว ไม่ใช่แค่ความสำเร็จชั่วคราว สิ่งที่ทำให้คนฉลาดไม่แพ้ใคร ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยล้ม แต่เขาไม่หยุดเรียนรู้และลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้ง ถ้าคุณใช้วิธีคิดแบบนี้ คุณเองก็จะเดินเกมชีวิตได้อย่างฉลาดเช่นเดียวกัน อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ